หนุ่ม กรรชัย เผยความน่ารักน้องมายู พูดผิดความหมายเปลี่ยน ทำฮาลั่นทั้งไอจี เผลอแป๊บเดียวน้องมายูลูกสาวสุดที่รักของหนุ่ม กรรชัย และเม ปทิตาก็ห้าขวบแล้ว แถมยังฉลาดสมวัยสวยวันสวยคืน ได้พ่อกับแม่มาเต็มๆ ซึ่งทำเอาหัวอกคนเป็นพ่ออย่างหนุ่ม กรรชัย เกิดหวงหนักมาก จนอยากจับลูกสาวไปเรียนศิลปะป้องกันตัว อยากให้แต่งตัวดูบ่อยๆ และล่าสุดหนุ่ม กรรชัยได้โพสต์คลิปน้องมายูที่ฝากไปถึงพิธีกรน้องรัก มดดำ คชาภา โดยระบุว่า มายูเอ้ย มันคือโควิดลูก โควิด แอท มายู อันเดอร์สกอร์ ภูรดา แอท มดดำ กชภา ซึ่งจากคลิปเป็นช่วงนาทีที่น้องมายูถามพี่มดดำว่า ทำไมถึงไม่ใส่หน้ากากอนามัย เพราะระวังจะเป็นหวิด งานนี้ทำเอาพี่ๆแฟนคลับถึงฮาลั่นสนั่นไอจีกันเลยทีเดียว
พี่มดดำทำไมไม่ใส่หน้ากากคะเดี๋ยวก็เป็นโควิดนะคะ